คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมที่เด็ด เซียนไก่ปั่นแหลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ลัคกี้เนโกะนะครับ นี้ผมอยู่กับ ค่าย ยูฟ่าไลฟ์24 HR นะครับ ผมพกทุนมาที่ 8,000 บาท มาเริ่ม bet 10 บาทก่อนแล้วกัน สัก10หมุน ไป ไหลไปอีก bet 50ไปแล้วกัน ไหลไป ไหลไปอีก ไหลก่อน สวยเอ๊ะ เทแถวแรก นี่ไหลไปอีก ไหลไป ไหลอีก ถ้าใครอยากเล่น เว็บเดียวกับผมก็คลิกลิงก์ล่างโปรไฟล์นี้มาได้เลยนะครับ ยูฟ่าไลฟ์24 HR นะครับ เว็บตรงครบจบในที่เดียว อยากเล่นก็มาเล่นกับผมได้นะครับ สวย ไหลอีก ซื้อเลยแล้วกัน จัดไปซื้อที่ 3,700 เบ็ด50 บาทนี่แหละ ขออีกตัวได้ไหม5 ตัว 5จะแจกตังค์เลยจะแจกตัวคูณครับ ไป10หมุน สวย ไปชี้แถวแรก เคแถวแรกต่อ อีก เฮ้ยฟรีในฟรีก็เปล่า ฟรีในฟรี ฟรีในฟรี ฟรีในฟรีก็มา อีกตัวหนึ่ง เลย ไป สวย ไปต่อ เอแถวแรก อ้าว ดอกนี้ ยังเหลืออีก16หมุน สวยงาม แมว คูณ22แล้ว คูณ26 หรือ 3,700 จะได้คืนเท่าไหร่ โอ้8 9หมุนสุดท้ายเอา โอ้โหคูณ30แล้ว อยากจะตัวคูณแล้ว3,000 บิ๊กวินไม่ดีดอกนี้ 3,600 กำไรแล้วครับ ที่เหลือกำไรแล้ว จัดไป คูณ36 4หมุนสุดท้ายว่าไง 2หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายว่าไงคูณ42แล้ว โอ้โห ได้กำไรมานิดหน่อย 2,000 หน่อยๆ กูเบรกร้อยหน่อยแล้วกัน 10 สวย สวยงามดอกนี้คูณ2 800 เอแถว3สวย สวยไหลไปอีกดู แซลมอน คูณ2ดอกนี้ว่าไง free game เจแถวแรกมาก่อนเลย สวย ไปอีก ไหลไปอีก ยังได้ต่อ พัดมา แถวแรก ไป ไหลไปอีก ไหลไปอีก ไหลไป รางวัลก้อนโตไปที่ 8,200 บาท งั้นผมก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้กำไร ทบทุนมาที่ 8,000 กำไรแล้ว กำไรเน้นๆ กำไรเน้นๆ กำไรเน้นๆอยู่ที่เท่าไหร่ 6,000 บาท ถ้าใครชอบว่าคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ